ว่า จะมี คนมาดูหรือเปล่านะครับ
ไลฟ์สดในไหน
ใน YouTube อันนี้เป็น ตอนนี้เป็นเวลา 22:35 น.
มองไม่เห็นเหรอ
วันที่ 18 มีนาคม วันศุกร์ 2565 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางสระ ไม่ได้หาแตงโม <laughs> มีแต่มะพร้าวนะครับตรงนี้ แต่ไม่มีคนมาดู ผมเคยลองถ่ายดูนะ ผมยังไม่เคยไลฟ์สดเลยนะ ใน Facebook อ่ะ ตอนนู้นน่ะยังไม่มีไลฟ์สด เพิ่งมามีตอนช่วงหลัง
อันนี้ Facebook เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ก่อนครับ
พี่เราต้องพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ไปนะ แสดงว่า เขาเรียกอะไร FC ที่ติดตามผมเขาไม่ได้อันนี้นะ เปิดการแจ้งเตือน หรือว่าเปิดการแจ้งเตือนแต่เขาไม่ได้ว่างดูนะ เขาบอกว่าไร้สาระ บรรยากาศมืดๆ มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่แสงไฟ
ลองไลฟ์สดในนี่นะในนี่มันมีปะไอไอจีอะ
มี
แต่ไอจีมัน กดตรงไหนอะ
IG กดตรงนี้ ก็มีทดสอบ
แล้วเราจะได้ยินอันนี้มันกล้องอยู่ตรงไหนกล้องหน้ากล้องหลัง
ข้างในข้างหลัง แล้วก็ ปรับได้
เปิดเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ต้องให้ อนุญาตให้เข้าถึงแอปก่อน เพราะพี่เชนไม่ได้ เปิดอนุญาตให้ IG อ่ะ มันเข้าถึงแอป หน้าแอปอ่ะ
เอ้ามันขึ้นว่าถอนต้องเปิดเหรอ
ใช่
เช็คกล้อง
ใช่
ล่าสุดไม่ได้วะ
ไม่เปิด เน็ตการแจ้งเตือน ที่ติดตั้ง อ๋อ ต้องอนุญาต ต้องถ่ายรูป ดู ต้องไปตั้งค่าที่ โทรศัพท์ของพี่เชนอะ ว่าอนุญาตให้ IG เนี่ยเข้าถึงกล้อง ไม่ใช่ตรงนี้ ตั้งค่าทั่วไป
โอเค
ไม่ใช่ตรงนี้ ตั้งค่าโทรศัพท์อะ ในตัวลูกเฟืองอะ ลูกเฟืองแล้วก็กล้องที่เป็นกล้อง ขึ้นได้เข้าถึงก็ได้ ไม่ใช่การเข้าถึง ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องออก
ลองดูในนี้ก่อนมันตั้งไปในแอปได้ไหมเนี่ย ก็ไปตั้งในแอปของ G ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ให้ลองเข้าไปดูตั้งดูได้ป่ะ เนี่ยกล้องถ่ายรูปนะ อนุญาต ก็อนุญาตอยู่ บางทีเราเข้าไปตั้งแล้วก็มันก็อนุญาตอัตโนมัติเลยนะ แต่ทำไมของพี่เชนไม่ได้อ๋อนี่ยังไม่ได้อนุญาต อนุญาต
ตรงนี้เหรอ
แล้วก็ ไม่ได้ ถ่ายทอดสด ได้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ จับกล้อง มี
โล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 
คนมาดูยังไม่นี่นะ
ต้องกดตัวนี้อ่ะ
ถ่ายทอดสด กำลัง
มีคนมาดูไหมเอ่ยว่าไม่มีคนหรอกเพราะผมไม่ได้แอดใคร ภาพไม่ชัด
มีคนติดตามเราหรือเปล่า
น่าจะไม่มี
ไม่ในไอจีพี่เชนอ่ะมีคนติดตามไหม
IG น่าจะไม่มี
ไม่มีสักคนเลยอ่ะ
น่าจะไม่มี แล้วอันนี้มันจะกลายเป็นอัดมาเป็นไอ้นี่เปล่าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรว่า save เหรอ
save ได้อยู่ save ไว้ใน IG อ่ะ
หรือว่าอยู่มันจะ save อัตโนมัติไหม
ไม่ save มันต้องตั้งค่า
เหรอไม่มีคนหรอก
ให้มา save อัตโนมัติ
ถ้าใน Facebook น่าจะมีคน
ใช่ ไม่ไลฟ์ใน Facebook คุณรู้จักเยอะ
น่าจะไม่เยอะ
เพื่อนๆนะ
ถ้าใน YouTube แม่งมันก็ไม่ใช่มันเป็นเครื่องมือช่างมาเดินนะ ลองดูลองเล่นดูดีกว่า แก้เผื่อ
ตอนนี้ ผ่านเวลา ผ่านไปแล้ว5 นาทีจะ6 นาที ยังไม่เห็น
แล้ว Facebook นี่เข้าไปตรงไหน
มะพร้าวเลย
Facebook นี่เข้าไปตรงไหนเอ่ย
Facebook นี่
เราต้องบอกว่าโยมไหม
ไม่ต้อง นี่ไม่ใช่ นี่ ของพี่เชนไม่ได้โหลดแอปมันมา ไม่ใช่แอปนี่อันนี้เข้าใน Google Chrome เนี่ย มันต้องโหลดแอปมันมาจะมีถ้าไม่ใช่แอปนี่ไม่ได้มั้ง
เหรอ
เดี๋ยวลองดูใหม่ ไม่มีแอปเอานะ แอป Facebook เลย อันนี้ เอ๊ะถ่ายทอดสด อนุญาต อนุญาต
เอ้ามันจะมีคนไหม
ไม่รู้ไม่มีหรอก
เออ อันนี้คือเปิดยัง
เริ่ม
มันจะมี save เปล่า
นี่กำลังจะไปยังไม่มีเสร็จ นี่เริ่มแล้ว
จะมีคนไหม แล้วถ้ามีคนมันจะขึ้นตรงไหน
มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่ามีคนดูกี่คน
เหรอ
ตอนนี้มีคน
ตอนนี้ยังไม่มีคนมาแล้วมันจะเป็น save
ทั่วโลกเลย
อยู่ใน Facebook เลยป่ะ หรือว่ามันต้องรอ
แล้วแต่เราอะตอนเราถ่ายทอดสดเสร็จอะ เราจะบันทึกไว้ก็ได้หรือว่าลบก็ได้
ไม่มีคนไม่มีคน แล้วมันกดเชิญเพื่อนเข้ามาดูได้ไหม
เชิญเพื่อนเข้ามาดูเหรอไม่รู้ มีแต่แชร์แล้วก็ไม่รู้ว่าเชิญได้หรือเปล่า ส่วนมาก เชิญได้เชิญเข้ามาถ่ายทอดสดด้วย
เชิญมาดูเหรอ หรือว่าเชิญมาคุย
เชิญมาถ่ายร่วมถ่ายทอดสด รู้จักเขาไหม
ส่วนใหญ่ก็รู้จักนะ
อ๋อ แล้วเขารู้ไหมมาอยู่ที่นี่
ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
เขาจะแอดผมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ พาเดินพาเที่ยววัดตอน 4 ทุ่ม ไม่มีคน
อืม แสดงว่าเราอยู่โลกในที่ไม่มีใครเลยในนี้ไม่มีใครเลย
แสดงว่าไม่มีใครคบเรา
ในนี้มีแต่ วิญญาณ อ้าวปิดกล้องเฉย เราถ่ายสักประมาณ15 นาทีก็จะพอแล้ว มีไหม
ไม่มีไม่มีถ้า YouTube ก็น่าจะมี ถ้า YouTube มันคนติดตามมัน500ก็น่าจะมี
พี่เชนมีคนติดตาม500อ่ะ
500 ตอนนี้เป็นเครื่องมือช่าง
ขนาด ขนาดของผมมีคนติดตาม1,500ยังไม่มีสักคนเลยเนี่ย
เอาซะ
<laughs> เพราะ YouTube เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนที่แบบออนไลน์ตลอดเนี่ย เขาจะ
อ๋อถ้า Facebook โอกาสมันง่ายกว่า
เขาจะ ใช่ เพราะว่าผมไม่ได้เกิด บางทีเขาไม่ได้เปิดตัวกระดิ่งไว้บางทีกดตัวกระดิ่งก็มันแจ้งเตือนแต่เขาก็ไม่ได้กดมาดูนะ YouTube อะ ส่วนมากนานๆเขาจะเข้าไปดูตัวกระดิ่งทีว่ามีอะไรแจ้งเตือนบ้าง แต่ตอนนี้มันก็เงียบมากเลย เราไปล่าท้าผีไหมไม่ใช่
พาล่าท้าผีเดินวนทั่ววัดสักสองรอบ แต่ตอนนี้คือมันท่าล่าผีจริงเพราะไม่มีคน
อืม
เขาจะ เลิกคบหรือเปล่าหมายถึงว่ากลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม ไม่หรอกเขาใช้ชีวิตของเขา เนี่ยมีคนดูหนึ่งคนแล้ว ไม่รู้ว่าคนดูหนึ่งคนหลงเข้ามาได้ยังไงนะครับ
YouTube กับ Facebook ดูด้วยใครอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครอะหลงเข้ามา ไม่เห็นชื่อด้วย อยากให้ เออแปลกดีนะหลงเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้ว ออกไปแล้ว
มันต้องเป็นแอปพวกถ่ายทอดสดเฉพาะมันจะมีคนง่าย
ใช่
แอปอย่างนี้น่าจะยาก
แอปพวกที่คนเล่นบ่อยๆอะตอนนี้ต้อง
แอปไหน
TikTok TikTok อย่างเงี้ยจะมีคนเยอะ เดี๋ยวผมไปลอง TikTok ดู
TikTok ดีกว่า เออแต่ TikTok ไม่ได้ add ใครดีกว่าแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่แล้วว่ะ
มันบางทีมันจะขึ้นฟีดนะ ว่าใน TikTok เนี่ยจะมีคน เด้งอยู่แล้ว
ต้องเข้าโปรไฟล์เราปะ
ใช่
แล้วก็
ถ่ายทอดสดได้ปะ เช่นตรวจโควิดยัง
ยัง
ไม่เคยตรวจเลย
ไม่เคยตรวจ
ทำไมไม่ตรวจ
เจ็บจมูก
แล้วเนี่ย
โอเค อันนี้คือถ่ายทอดสดแล้วเหรอ
แล้วก็ ยัง เดี๋ยวผมทำให้
ไม่ค่อยถ่าย
ปิด จะมีเปล่าของ หรือว่าเราต้อง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมทำให้
อันนี้แอปนะ
หรือว่าเราต้องเป็นแบบ โปรมือโปรแล้วถึงจะทำได้
ใช่เหรอ
เพิ่งนะ กล้อง นี่มีแต่นี่ ความเร็ว เพิ่มเสียง เอ๊ะ MV MV ใช่ อันนี้แอปโปรไฟล์ สร้างวิดีโอ มันจะมีไม่ทำไม
มันไม่ใช่ถ่ายทอดสด
ไม่มีถ่ายทอดสดเลย ทำยังไงอ่ะ ยกเข้า
มีคนไหม
ยังไม่มีคนหลงเข้ามาเลยมีแค่คนเดียว
คือใคร
แสดงว่า 1,500 คนนี่มีแค่คนเดียวนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์พี่เชน ฮะ1 ต่อ 1,500เอ๊ะหรือว่า
IG
ใคร
IG
หลงเข้ามาดู
TikTok เมื่อกี้ IG นี่ IG ลองยังวะ
ไอจีอันนี้
IG เมื่อกี้ลองยังวะ อ๋อเมื่อกี้ลองแล้ว อ๋อมันเป็นสร้างวิดีโอเหรอมันไม่ใช่นี่เหรอ
IG อ่ะได้เดี๋ยวทำให้ นี่ บอก ถ่ายทอดสด เดินข้างล่าง
ถ่ายทอดสดแล้ว
พี่เชนนี่เคยไปต่างประเทศไหม
ไม่เคย
อยากไปไหม
ไม่อยาก
ไม่ได้อยากไปเลยเหรอ
ไม่รู้จะไปไหน
ไม่มีความเคยคิดที่จะ
อันนี้คือมีคนเข้ามาดูเราจะรู้ตรงไหน
อันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยต้องกดก่อน มา ไม่มีความคิดที่อยากจะไปเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีคนมาเลยตอนนี้
เอาพี่เชนทำเครื่องพวกเครื่องมืออะไรอย่างนี้น่าจะมีแบบ สนใจนะแบบ ในต่างประเทศอะไรพวกนี้
หมายถึงต่างประเทศเราจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเหรอ
หมายถึงว่าไปใช้ชีวิตในต่างประเทศอะไรเงี้ย
ไม่รู้จะไปทำไม
อืม
เราจะบอกผู้ติดตามว่าคุณเริ่มถ่ายทอดสดแล้วกำลังบอกผู้ติดตามคุณว่า
อืม
มันไม่มีคน ต้องเล่าเรื่องผีนะคนน่าจะชอบนะ
เขาเรียกว่าตรงนี้ไม่มีคนเลย
ผมว่าถ้าเป็นกลางวันน่าจะมีคนง่ายกว่านี้ไหม
อ่ะ ดึกๆมากกว่า
เราอาจจะดังเป็นพระมหาอะไรที่ว่าสึกไปแล้วก็ได้นะ
นะไม่ต้องไปดังหรอก
ไม่มีไม่มี
40นี่
โอ้แสดงว่าคนที่มันไลฟ์สดแล้วมีคนเข้ามาดูได้นี่แสดงว่าต้องเก่าจริงถ้าไม่งั้นคนไม่มาหรอกนะ
ใช่ส่วนมากก็พวกเนี้ย แบบเฉพาะกลุ่ม
คนดัง
ก็จะมี FC ของเขาแล้วก็คนที่มาดูก็น่าจะว่างมากๆเหมือนคนติดตามอย่างเงี้ยนะผู้ที่ติดตาม แล้วก็คอนเทนต์ที่แบบน่าสนใจของเขานะ คนถึงมาดู ถ้าทั่วๆไปก็ไม่ได้มาดูนะ หรือถ้าแบบ ไม่ใช่แบบ เป็นคนดังเนี่ย คนก็ไม่ค่อยสนใจนะ
อืม ใช่ใช่ ยากอยู่ โอกาสที่จะเข้ามาดู
อันนี้ครบ15นาทีแล้ว
ไม่มีคน
อันนี้เราแค่ถ่ายไว้เป็น ที่ระลึก เป็นความทรงจำไว้เฉยๆ มีอะไรน่าจำ <laughs> เดี๋ยว ก็จะ บันทึกวิดีโอเนี่ยไว้ใน YouTube สามารถเข้ามาดูได้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปดูอะไรอีก แล้วก็ไม่ได้พูดถึงอะไร โอเค 15 นาทีแล้ว ขอ ยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ชมหนึ่งคนที่หลงเข้ามา ไม่รู้ว่าลมอะไร <laughs> โอเค แค่นี้แหละ แล้วพบกันใหม่